แต่ถ้าคุณไม่บอกเขาก็ไม่ดาวน์โหลด แต่ถ้าเขาอยากจะมีรายได้ขึ้นมา เขาอยากจะมีรายได้ขึ้นมา คุณไม่ได้บอก เขาอยากจะมีรายได้ขึ้นมา คุณไม่ได้บอกรหัสของคุณ เขาจะมาเจอรหัส เอฟ ห้า Rungthip เขาจะมาเจอรหัสแนะนำ เอฟ ห้า Rungthip รหัสนี้จะทำให้คนนั้นเขามีรายได้ คุณมีรหัสแล้วคุณไม่บอกใคร คุณไม่สามารถมีรายได้ และคุณก็ไม่ได้ช่วยใคร มันก็คู่ควรแล้วค่ะ ที่คุณไม่มีรายได้ แล้วก็คู่ควรแล้วค่ะ ที่ไม่มีใครอยากจะมาดาวน์โหลดกับคุณ เพราะจิตของผู้ให้ยังไม่มี มีรหัสแล้วไม่ไปบอกใคร จริงไหมคะครูประชา ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ มีรหัสแล้วไม่ไปบอกใคร ทำเรื่องง่ายๆ